สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ <laughs> ช่องพลายจำสั้นขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้ก็มา เจอกันเช่นเคยนะครับ เราจะพาไปจับไอ้ ของป่านะครับ วันนี้
ฮะ
ไปจับของป่าครับ
จับของป่าต้องมีอะไรไปบ้างคะ
ครับ ก็มี อาวุธสงครามนะครับ
ไหนเขาต้องใช้ หนังประกำอ่ะ
หืม
เขาต้องใช้หนังประกำไม่ใช่หรอ
ตอนนี้ต้องใช้ครับ เพราะว่าเรามีของดีอยู่แล้วนะครับ
โอ้ไม่ต้องใช้
ไปจับแบบเพียวๆเลยนะครับ
อ๋อ
อืม
เอาไหนมีอาวุธอะไรบ้าง
ไม่มีก็ไม่มี
เออ ไม่มีได้ยังไง เอาแค่นี้สมัยแต่ก่อนเขาต้องใช้อะไร
สมัยก่อนเขาใช้ หนังประกำนะครับ
เออสมัยนี้ใช้แต่
นะครับใช้ตะขอ
อะไรนะเนี่ย ตัวขัน
ครับ ตรงนี้ตัวขันนะครับนี่
เออสมัยนี้เขาใช้แต่ตัวขันพอนะคะ
ครับ
ไม่นางประกำไม่ต้อง
แต่ไม่ต้องใช้ครับมีโครงอย่างนี้เลยครับก็จับได้เลยครับ
โอ้
ครับ
แสดงว่าวิชา
วิชา
กล้าเก่งมาก
ความประหยัดของป่าครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาของป่านะคะ อาจารย์ของเราผ่านการปลุกเสกมามากมายแล้ว
นี่เป็น ของดีครับนี่
อันนี้นี่นี่นี่ นี่ค่ะ
ของดีครับ มันก็กินก็
นี่ปลุกปลุกเสกไปด้วยนะปาก
ไล่วิชาไปเลยนะครับ
ปากก็จะยุบหยับยุบหยับ
ไปดูครับว่าของป่าเป็นไงบ้างครับ
อืม เราไปดูนะคะ
เดินไปได้ก็ไล่วิชาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่เฉย
อืมไหนมาฟังใกล้ๆไหม วิชานะคะฟังฟังวิชาครับ เดี๋ยวไหน อ่ะ นี่ไม่ใช่น้องทอมนะคะ เป็นน้องอะไรนะ
ลูกอมคนจนครับ
<laughs>
ลูกอมคนจน
อะไร
ลูกอมคนจนครับ
ลูกอม โอ้ลูกอมคนจน
ครับ
เนี่ยปลุกเสกไปด้วยนะคะกรุบกรุบกรุบ ช้างพอเจอรอรอรอดูนะคะ อาการช้างป่าจะมีอาการยังไงเมื่อ เจอควาน อืมโอ้เจอนายพรานสิเนาะ หรือเขาเรียกอะไรสมัยแต่ก่อนเขาเรียกอะไรที่ไปคล้องช้างน่ะ
ตะเมา
ตะมอ
อืม
ช้างจะกลัวหรือเปล่าว่าอาจารย์นี่ปลุกเสกคาถามาตั้งแต่ อ่า จากบ้านเลยนะคะ อ่าไหน ตรงนี้มีช้างกี่เชือกเอ้า สันนิษฐานดูสิควานโอ้พลานใน ตะมอ โอ้โหเห็นแล้วนุ่น เชือกหนึ่งหันหน้ามาแล้วนุ่น ดุมดุมอยู่นุ่น เอา
เดี๋ยวดูก่อนครับแถวนี้
หลายหลายวิชาตอนนี้
ดูก่อนครับว่าตรงนี้มี มีช้างอยู่แถวนี้ไหม
อืมก็ดูแบบไหนเอา
ถ้าช้างอยู่ตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงนะครับ
เขาเสียงว่ะ
กุ้งเล็งกุ้งเล็งกุ้งเล็ง
เอาช้างป่ามันจะมีกรงเล็งที่ไหน
อ๋อ
แต่เห็นหน้าจ้องมาแล้วนุ่นกล้าเข้าไปไหมนุ่น โอ้โห
มันจะเป็นช้าง
กลางหู กลางหูใส่เลยนะเชือกนั้น พร้อมปะทะเลยนะนุ่น โอ้โห เอา เวลาเข้าเข้าไปทำยังไงเวลาเข้าไปช้างกลางหูใส่แบบนี้
อืม
เหมาะมากใช่ไหม เอา ไหนลองไล่วิชาที่สั่งได้ไหม
อืม
ขอเสียงได้ไหม
นี้ไม่ได้ครับ
ไม่สั่งขอเสียงได้ไหม
สั่งไม่ได้ครับเพราะว่ามันช้างป่า
โอ้เอาเผื่อจะมีวิชาดีไง
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องไล่วิชา
นั่นนั่นเห็นไหมโอ้โหทำใส่ด้วยเจ้า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เออ
ตัวนี้
ลักษณะตัวนี้เป็นยังไง
แบบนี้เข้าไปไม่ได้ครับ
โอ้ลักษณะแบบนี้เข้าไปไม่ได้
แบบนี้ไม่ได้ ผมจะไล่เอานะครับ
โอ้ ลักษณะแบบนี้เข้าไปไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าดูค่ะหน้าตานี้ไม่ยอมเลยนะคะ โอ้โห
เข้าแบบนี้ครับนี่
เอา แล้วลักษณะนี้ทำไมเข้าไปได้
ตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ
โอ้
มา
ถ้าลักษณะนี้ไม่เป็นไร
มา
นี่เพราะว่าปลุกปลุกเสกวิชามา จากบ้านแล้ว ถ้าเมื่อกี้นี่ไม่ได้เลยนะคะ กลางหูหน้าตั้งใส่เลย
อืมได้ครับตรงนี้เข้าได้ครับ
เข้าได้เลยยอมให้ตะขอเกาะหูได้โดยง่าย หวาน ครับน้อย ก่อนเอ้ย อ้าว ไม่สนใจเราเลยควาน
ช้างป่าจะสั่งไม่ได้ครับช้างป่า
สั่งไม่ได้เลยโอ้เป็นช้างป่าสั่งไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่ช้างฝึกนะครับ
อืมได้เชือกหนึ่งแล้วนะคะเชือกแรกเมื่อกี้นี่เข้าไม่ได้ค่ะ ควานของเราบอกว่าเชือกแบบนั้นเข้าไม่ได้
ที่นั่งเมื่อกี้คืออ่า นั่งไงไล่วิชาอยู่นะครับเมื่อกี้
อ๋อนั่งไล่วิชาอยู่
ได้นะครับ จับง่ายครับช้างป่า
โอ้โห อันนี้จับง่ายยอมไปเองเลยค่ะ เหมือนช้างเผือกที่งานช้างสุรินทร์เลย
อืม
ไม่ต้องจับ
นะครับ
วิ่งเข้าเมืองเอง
นะครับประมาณนี้ครับนะ
ว้าว เราไปดู เชือกที่สอง โอ้เชือกที่สามสิเชือกแรกเมื่อกี้นี่ไม่ยอมค่ะไม่ยอม ดูโอ้โห ยังตั้งหน้ามาอยู่ค่ะนุ่น เราไปดูเชือกที่สามค่ะ ที่สามจะเข้าง่ายหรือเปล่า ยอมไหม โอ้ถ้าแบบนี้ยอมค่ะถ้าแบบนี้
เข้าได้เข้าได้
ถ้าแบบนี้นาน ยอมแล้ว
เอา
อ้าวเชือกเชือก เชือกนี้ก็มายืนรอกันเลยนะคะ โอ้แสดงว่าควานเรานี่ มีของดีจริงๆเพราะว่าปลุกเสกไม่หยุดปากเลย
อมระงับ สังขารระงับ
อืม
นักเชียงงัง
ไม่ใช่ว่าปกติ สมัยก่อนนี้เขาจะจับช้างเด็กนะคะช้างตัวเล็ก แต่นี้ไม่ธรรมดาควานของเรา
ตัวใหญ่เลยครับ
จับเชือกใหญ่ งายาว
จับประชาที่ไงยาวครับมันจะได้ง่าย
เออเน้นเอาช้างงายาวเลยนะคะ นู่น
เอามามา
นู่น
เฮ้ย
แล้วไม่ต้องขึ้นขี่ด้วยนะคะ
พอคือระงับหมดแล้วนะครับ
งับหมดแล้ว จับมาแล้ว
เดิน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 มา
จับแล้วเชื่องเลยเอาเอาจะเชื่อฟังไหมทีนี้เอา
เดินนะเดินนะกินอะไร เดินเดินมา
อันนี้ก็ตอนเย็นนะคะ อ้าวนู่นไม่เชื่อฟังแล้ว <laughs> เอฟ เอฟเก็บเสบียงก่อนเอฟเก็บเสบียงก่อนนะคะ คว้ากับไอจีน อ้าว นัว โอ้ ใครมีวิชาดีแบบนี้หรือเปล่านะคะนี่ เดินตามกันต่อยแต่ระวังแก้วบันทีเด้อกี่ โอ้โหดูด้านหลังนี้ พี่ขวัญของเรานะรู้สึกว่าบ้านท้ายนี่ จะใหญ่กว่าพี่เลย อืมเป็นนั้นว่าง่ายดายมากเลยในพรานของเราค่ะ จับช้างป่า โอ้ดูข้างหลังนี่พี่แซมใหญ่กว่านะคะโอ้ ภาพจะย้อนแสงหน่อยนะคะมืดๆหน่อยต้องขออภัยนะคะ โอ้ อันนั้นก็นายพรานเหมือนกันนะคะนุ่นแอบซุ่ม ฮะ แอบซุ่มอยู่นุ่น <laughs> สุดยอดเลย เออ จับช้างครั้งหนึ่งได้สองตัวปกติแต่ก่อนเขาจับตัวเล็กอันนี้จับตัวใหญ่เลย อืม นู่น เราเดินเข้าบ้านไปเองเลยนะคะนุ่น ทำไมรู้ความแท้ช้างป่าสองเชือกนี่ ไปละไปละ อ้าวเข้าซุ้มแล้วค่ะ ส่งพี่ชายก่อน อ้าวทำไมไม่ไปบ้านตัวเองครับมาส่งพี่ก่อน ต้องเดินตามควานนะคะ เนี่ยวิชาเขาแก่กล้าขนาดไหนนะคะ ดู ช้างต้องเดินตามกันต้อยๆเลย
ครับ นะครับอย่างเดียวครับ
ตอนนี้ก็ยัง
เฮ้ยนากี้
ท่องคาถา ไม่หยุดปากอยู่นะคะ อ้าวอ้าว
หมดแล้วครับ
หมดแล้วบอก <laughs> เพราะว่าถึงบ้านแล้ว อืม ขวานถอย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 
มาได้ไหม
จัดการต้นกล้วยไปแล้วต้นหนึ่ง
เฮ้ย
ชานี้นี่ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ วิชานี้
นะ
ถ้าวิชาไม่แก่กล้าจริงนี่ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ เตือนไว้ก่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าได้อะไรนะ
มามา
ลูกอมคนจนมาแล้ว เอาเข้าปากแล้วกัดปั๊บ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 แล้วเดินไปหาช้างเองนี่ไม่ใช่นะคะ ถ้าวิชาไม่แก่กล้าจริงๆนี่ทำไม่ได้นะคะ วิชานี้
นะยังงัง
ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำกล่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ